ครับผมนะยังอยู่งานที่โอท็อปแม่สายนะผมอ่าก็มาดูสินค้าแต่ละท้องถิ่นชุมชนนะที่เขานำของมาโชว์มาออกงานกันอ่าเป็นโอท็อปสามดาวห้าดาวมั่งแต่ละชุมชนที่เขามา อ่าจัดแสดงนะผมอ่าสะดุดตาตรงนี้ผมเคยไปทำ ครกนะฮะอ่าครกบอง อ่าครกกระเดื่อง แต่ตอนนี้เขาจำลองเลยผม อ่าจำลองเขาวิธีการตำข้าวเม่า อ่าดูการตำข้าวเม่า ก็มีลูกค้ามาซื้อแล้วก็ จาก จังหวัดเมืองกาญเหรอนี่ มาไกลหน่อย ครับผมก็เรียกว่าเป็นของโอท็อป ของชุมชนนะแล้วก็วิธีการเขาตำข้าวเม่านะเพิ่งจะได้เห็น ก็เขาเรียกว่าจัด โซนอาหารการกินนะของแต่ละกลุ่มแต่ละชุมชนที่เขาเอ่อมาออกงานที่แม่สายนะผม ข้าวเม่าโบราณ เดี๋ยวดูต่อนะ ครับผมมาท่องเที่ยวตรงนี้นะมาหันได้มาเห็นเขาผู้เฒ่า เรียกว่ากำลังตำถั่วเน่านะโบราณจริงๆนะผมตรงนี้เรียกว่าจะเป็นโบราณจริงๆเพราะว่าเขาจะตำครกนะหาดูได้ยากครับตรงนี้เรียกว่าเป็นเมืองวะนะเมืองวะเชียงขางนะ ก็เห็นผู้เฒ่าเขาตำถั่วเน่านะครับผมมาดูใกล้ๆนะ เห็ดไปขายอ่ะเห็ดเห็ดดอยอ่ะ
ขายกินอ่ะเฮ็ดกิน
ฮะ เห็ดกินเอามาอ๋อ
เออดูกินมันผู้คือนี่ ไปเมืองมันกันนี่ไปเอาลูกหนังแล้วไปจอดที่นอก
อ๋อเอาไปจอดพี่น้องอ่ะอ๋อครับผมเพราะว่าเขาทำทำรับประทานทำกินไม่ได้ทำขายนะดูก็ตำครกแบบโบราณ ร้านเป็นถั่วเน่าเป๊ะถั่วเน่าแค่ปะ
คุณเอาบ้อง
อ๋อถั่วเน่าบองอ่ะอ๋อ ครับผมก็เรียกว่าเขาตำมือนะ ก็ตรงนี้ฮะถือว่าเป็น วิถีชีวิตเรียกว่าอาหารยอดนิยมนะอาหารยอดนิยมจริงๆนะตำถั่วเน่าหาดูได้ยากนะวันนี้ มา พบเจอนะ ร้านใส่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 ยังพอง
ใส่ขิงใส่หัวหอม
อ่า
ก็ใส่พริกใส่เกลือมันนี่เลย
ใส่พริกใส่เกลือ
เออ
โฮโฮโบ
หัวบุ๋มใส่เนี่ย
มันใส่อ่ะอันนี้เขาเห็ดถั่วเน่าแผ่นนะถั่วเน่าเป๊ะ
หัวบุ๋ม หัวเน่าเปื้ออย่าหัวเน่าแผ่น
อันเตียไปตากเป็นแผ่นน้ำเจีย
ไม่ใช่พริกแผ่นน่ะพริกแผ่นเขาไม่ใส่พริกแหละ
อันเป็นแผ่นนั่นนะ
อืมตามหลายแต่ก็ทำเตะจ้ะตอนนั้นใส่พริกแหละมีใส่พริกแล้วถั่วเน่าบ้องถั่วเน่า
อ๋อ อ่า
กินอันโง่นี่เนาะ
อ๋อถั่วเน่าอ่ะอันเก็บไปหึงเหรอหึงเหรอนี่
เออได้ดี
อ๋อครับผม
แล้วเลือดก็คนนี้
ครับผมหาดูได้ยากฮะตรงนี้เขาตำถั่วเน่าเพราะว่าเออเขาเก็บทำไว้รับประทานนะเขาใช้ถั่วเหลืองตำนะผม หาตั้งนานนะฮะ อ่าชาวเรียกว่าถั่วเน่านี่ก็เป็นที่ยอดนิยมของชาวไทยลื้อนะไปไทยอ่า ชาวไทยก็ว่าได้นะครับทั้งเชียงตุงเมืองหลอยเมืองยางเมืองยองนะฮะตรงนี้ กี่กี่จอยนี่เฮ็ดกี่กิโล หลายอ่ะ
ดอกหนู
อ๋อครับผมนี่ก็คือส่วนหนึ่งวิถีชีวิตชุมชนของการเดินทางนะตรงนี้เขาเรียกว่าจะเป็น บ้าน อันนี้ของบ้านหรือวะบ้านอย่างนี้บ้านอย่าง
บ้านเวียงหลง
บ้านบ้านเบงหลงวะบางว่าเจียงคังอะ
มึงว่า
บ้านเบงหลงบางวะนะครับผมเขตปกครองตนเองของชนกลุ่มน้อยนะฮะอยู่ติดชายแดนระหว่าง พม่าแล้วก็สิบสองปันนานะครับผมเมืองยองกับสิบสองปันนานะครับผมก็นี่คือนะหนึ่งในวิถีชีวิตชุมชนที่เดินทางกว่าจะเจอนะฮะขอบคุณครับผม